คุณผู้ชมคะจากคำสัมภาษณ์ของคุณอ๋องปฏิพัฒน์นะคะก็ท่านนับวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาคดียุบพรรคก้าวไกลก็คือ
อืม
7 สิงหาคมเหลือเวลาประมาณ 3 สัปดาห์ด้วยกันนะคะทีนี้มาไล่เรียงดูหน่อยถ้าพูดถึงพรรคส้มไม่ใช่แค่ก้าวไกลแต่ก็ต้องยอมรับว่าย้อนไปที่อนาคตใหม่ด้วยนะคะ
อืม
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้คำร้องยุบพรรคเนี่ยมาแล้วถึง 3 รอบด้วยกันคุณผู้ชมคะอนาคตใหม่เองถูกยุบพรรคไปนะคะแล้วก็มาถึงก้าวไกลชะตาเนี่ยจะเหมือนกันไหมและทิศทางของพรรคนี้ต้องหาพรรคที่ 3 ในอนาคตหรือไม่แม้ว่าตัวหัวหน้าพรรคอย่างคุณต๋อมชัยวัฒน์ตุลาธนจะออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันนะคะว่า
ไม่น่าจะถูกยุบหรอก
ไม่น่าถูกยุบยังมั่นใจแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณต๋อมให้สัมภาษณ์เป็นการสร้างความสบายใจให้ทุกคนหรือเปล่าหรือว่าลึกๆก็ยังคงคิดมากอยู่ 3 ครั้งที่ว่านะคะก็คือ 1 คดีกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับองค์กรทฤษฎีสมคบคิดอิลลูมินาติจำกันได้ไหมคะตั้งแต่มีอนาคตใหม่ก็ถูกยื่นสอบมาแล้วค่ะขณะเดียวกันนะคะคดีกล่าวหาว่ารับเงินบริจาคพรรคการเมืองโดยมิชอบกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคขณะนั้นที่ปล่อยกู้ให้พรรค192
อืม
ล้านบาทอันนั้นก็ถูกร้องยุบพรรคค่ะมาจนถึงตอนนี้นะคะมาถึงก้าวไกลถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ของชะตากรรมพรรคส้มแม้ว่าหัวหน้าพรรคนะคะจะออกมาให้ความมั่นใจยืนยันว่ากกต.เองมีการเร่งรัดขั้นตอนใช้ทางด่วนในการยื่นคำร้องยุบพรรคก้าวไกลสอดคล้องกับที่คุณพิธาเคยแถลงก่อนหน้านี้2รอบนะคะบอกอีกว่าก่อนหน้านี้สำนักงานกกต.มีการเปิดไต่สวนตามมาตรา 93 แห่งพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมีการตั้งคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานคณะที่ 6 เพื่อดำเนินการทว่าที่ประชุมกกต.กลับไม่ดำเนินการตามนี้ดันใช้ช่องมาตรา 92 ยื่นยุบพรรคไปเลยที่สำคัญมีการพิจารณาให้ร่างคำฟ้องก่อนหน้าที่คณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงดำเนินการแล้วเสร็จก้าวไกลถึงมองว่ามีหมายสั่งใบสั่งเป็นทางด่วนยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันก้าวไกลดูจะไม่เยี่ยระกับคดียุบพรรคในช่วงเวลานี้สักเท่าไหร่นะฮะทั้งที่เป็นคดีใหญ่แล้วก็สำคัญอย่างมากเกี่ยวข้องกับพรรคฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดในสภาตอนนี้เพราะว่าคุณชัยธวัฒน์ถ้าย้อนไปก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในลักษณะมั่นใจมากว่าจะรอดพ้นคดีนี้ไปได้ด้วยดี8 สิงหาเนี่ยยังจะกะจะเข้ามาสภาตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีอยู่เลยนี่คือสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ฮะ